นี่ฮะทุกคนอลังการไหมครับโอ้โหขยันมากๆมาจากกรุงเทพเตรียมมาด้วยนี่ฮะหูดูเนื้อทำไมทำหน้างั้นอ่ะทำไมทำหน้างั้นอ่ะ
อยากให้ทุกคนดูเยอะๆค่ะ
อ๋ออันนี้แหละที่ทำให้ชาลิ้นสุดๆครับเม็ดหม่าล่านะมีหลายคอมเมนต์ถามว่าซื้อที่ไหนเม็ดหม่าล่าสั่งซื้อได้ที่
ไลน์แอดตัวเฮียค่ะ
หมาจะขายทุกอย่างไม่ได้นะฮะแล้วก็ตามด้วย พริกแห้งโอ้โห เผ็ดไหมเนี่ยวันเนี้ย
เสร็จแล้วค่ะ
พอแล้วพอแล้วใส่เยอะไปแล้วพริกแห้งอ่ะทุกคนมันหอมเหมือนสมุนไพรอ่ะเหมือนสมุนไพรจีนอ่ะ
อืมหอมมากเลยอ่ะ
อืม อันนั้นหัวอันนั้นหัว
กินหม่าล่ากับช้อนส้อม
นี่ครั้งแรกเลยใช่ชาบูหม่าล่าช้อนส้อม
ไม่มีใครเขาทำกันนะไม่มีใครเขาทำกันนะ
ไม่มีครับเนี่ยคลิปแรกในประเทศไทยชาบูหม่าล่าช้อนส้อมอืมมันได้มันได้มันได้มันร้อนฮะนี่สุกได้ไหมคุณปู่ เอาตรงๆเลยไม่ดีจะได้คว่ำหม้อเลยครับไม่ดีจะได้คว่ำหม้อเลยครับ
ป๊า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 พี่จะไปหัวหิน
ใครพาไปวันนี้
มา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 
มามามาทำไมวันนี้แต่งตัวสวยจัง
ป๊าป๊ามามาแต่งตัวให้
โอ้โหมามาแต่งตัวให้แล้วดูชุดแม่ดิดูชุดลูกดิแล้วดูชุดพ่อสิวันนี้บ้านเราใส่เสื้อผ้าธีม
ดูชุดพ่อก่อนค่ะ นีออน colorful
เดี๋ยวจะบุ ญ
เดี๋ยวแปลให้ neon colorful เออคือแม่บุ๊กเนี่ยแต่งตัวให้บีอะตั้งแต่สองขวบ
ใช่ค่ะพี่พี่ทำนะคะ
แต่ก่อนหน้านั้นคือเฮียเป็นคนแต่งให้
ก็จะเป็นเมนทอสเมนทอสหน่อย
<laughs> ก็จะแต่งไปเรื่อยสวัสดีทุกคนนะครับพวกเราครอบครัวตัว
บี้
โอ้ย เกือบหล่นโอ้โหวันนี้เราจะไปที่
พัทยา
ไม่ใช่เราจะไปที่
หัวหิน
เออเราจะไปหัวหินกันเราจะไปกับใคร
ไปกับอาม่า
ไม่ใช่ไปกับใคร
หัวร้าย
เออวันนี้เขาจะไปกับเพื่อนซีเขานะทุกคนเป็นครั้งแรกที่บีบีจะไปเที่ยวต่างจังหวัดกับวาจ่ายและจะได้นอนกับวาจ่ายแบบสมใจเลยทุกคนเพราะทุกวันนี้พาไปบ้านวาจ่ายนะไม่ยอมกลับ
มาจ่ายมาบ้านเราก็ไม่ยอมกลับทุกคน
แล้วเราถามว่าอยากนอนด้วยกันไหมเอออยากนอนด้วยกันอยากอยู่ด้วยกัน
จะบอกว่าเคยอยู่ดึกสุดนี่คือห้าทุ่มกว่านะคะทุกคน
ห้าทุ่มครึ่งอยู่กันจนตายอยู่เงี้ย แล้วก็ไม่ยอมแยกจากกันนะถามว่าง่วงยังยังมาป้ายัง <laughs> แต่เราไปเที่ยวครั้งนี้เราก็ไม่ได้ลืมที่จะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดู โอ้ยเป็นลมแล้วโอ้ยใจเย็นใจเย็นทำงานทำงานทำงาน
ป้าไปเที่ยวมันต้องแบบ relax ปะ
ไม่ไงเพื่อน
ป้าอย่าบอกนะว่าป้าจะเอาพ่อแม่เขามานั่งถ่ายคลิปด้วยป้า
ใช่ไง
ใช่
ก็เพื่อนๆหลายคนขอมาบอกว่าอะไรบอกว่า
ป้าป้าจะถ่ายคลิปกับพ่อแม่เขาด้วยเหรอ
ใช่มีเพื่อนๆหลายคนถามมาแล้วก็ขอมาเยอะว่าอยากให้ถ่ายคลิปกับครอบครัววาจ่ายค่ะอยากเห็นคุณปู่เราจะทำเมนูนี้ให้ครอบครัววาจ่ายกินชื่อเมนูว่าหม่าล่าหม้อไฟหัวมังกรเนื้อวากิวพรีเมียมแต่เรามีหมูด้วยเป็นหมูโคโรบุตะ
อ่า ใช่ค่ะ
เพราะว่าแม่บุ๊กเนี่ยไม่กินเนื้อก็เลยต้องหาหมูไปให้เขากินด้วยทุกคน
ถูกต้องค่ะ ใช่ จริงมากินนะป้าจำผิดหรือเปล่าคะ
น่าจะน่าจะจำผิดน้องไหนนะ น้อง <laughs> นี่ก็ชอบหาเรื่องอ่ะทุกคน แล้วตอนนี้เรารอพ่อแม่หวาใจใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวพอรถเข้ามาเดี๋ยวมาดู react น้องบีบีว่าเขาจะรู้สึกไง ว้าวมาแล้วทุกคนนี่โอ้โห ดูใส่ข้างบนด้วยอ่ะ <laughs> พร้อมลุยอ่ะ โอ้โหหวาใจสวัสดีครับสวัสดีครับคุณปู
กับบีค่ะ
อะไรนะ
วันนี้เราไปทะเลค่ะ
ไปกับใครคะ
ป้าพี่บูและพี่บี
อ๋อเหรอ
น่าข้างหลังสุดกับว่าจ๋าค่ะ
โอเคโอ้โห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 มาแล้ว ไปเร็วขึ้นรถเร็วขึ้นรถเร็วมาจ่ายมาเร็วเร็วขึ้นรถเร็วโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านพักที่หัวหินเลยนะฮะไปดูว่าพูลวิลล่าของเราจะสวยแค่ไหนไปครับ ถึงแล้วทุกคนคุณปู่ครับอันนี้ที่พักชื่ออะไรครับ
โอ้เดี๋ยวสักครู่นะครับ Oriental Beach Pearl Resort ครับ
โอเค Oriental Beach Pearl Resort
ไม่ได้ accent ไม่ได้ again
อ่ะมาลองพูดใหม่
พูดอีกรอบนึงค่ะเหมือนที่คุณปู่สอนเมื่อกี้คุณปู่สอนว่าอะไรคะ
Oriental Beach Pearl Resort เอออยู่ที่ปรานบุรีนะทุกคนหัวหินจะบอกว่าใหญ่มากแล้วดูเด็กๆวิ่งเล่นฮะโอ้โหมีความสุขวิ่งเล่นวิ่งไล่กัน จับได้ไหมว่าใจจับได้ไหม อุ้ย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  สนุกเลย นี่ใครเป็น ว่าใจเป็นบีบีหนี อุ้ย พุ่งกันไปเลยโอ้โหนี่ฮะทุกคนอลังการไหมครับโอ้โหขยันมากๆมาจากกรุงเทพเตรียมมาด้วยนี่ฮะโหดูเนื้อทำไมทำหน้างั้นอ่ะ ทำไมทำหน้างั้นอ่ะ
อยากให้ทุกคนดูเยอะๆค่ะ
อ๋อฝากอะไรนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์บอกเฮียว่าให้แม่บุ๊กพักบ้างค่ะ
อุ้ยมามา ดูคุณฝนยิ้มเลย <laughs> ความในใจเลยเนี่ย พูดอย่างนี้กับเฮียได้ยังไงยังและนี่ทุกคนที่บอกว่าหมาล่าหม้อไฟหัวมังกรครับนี่ฮะมังกรจริงๆไหมดูดิ สวยมากเลยทุกคน หม้อนี้มีประวัตินะฮะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนี่โหหนักด้วยอะวัตถุดิบที่เราจะทำในวันนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับไป เดี๋ยวเราจะมาทำซุป
ซุปกระดูกหมูก่อนนะคะ
อ่าง่ายๆเลยซุปกระดูกหมูทำยังไงครับ
ใช่ อุ๊ยหอมมากเลยอ่ะ
ไหนอันนี้คืออะไรอ่ะ
ซุปกระดูกหมูค่ะ
อันนี้เป็นผงใช่ไหมครับ
ใช่
เสร็จแล้วก็เป็นผงแบบนี้ไอ้ซุปขาวๆกระดูกหมูที่เขากินที่
นี่หอมมาก ใช่ใช่ ถูกต้อง
หม่าล่าใช่ไหมใส่ไปเลยครับง่ายๆครับตั้งน้ำให้เดือดใส่ผงซุปกระดูกหมูลงไปแค่นี้เหรอ
ใช่ค่ะ อย่าให้เดือดมากเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวน้ำจะขุ่นค่ะ
อืมเอาละครับจะต้องปรุงอะไรเพิ่มไหมครับอันนี้
ไม่ต้องเลยค่ะ
อันนี้คือเสร็จเลยเหรอ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ใส่อะไรอีกครับ
ไม่เก่ากี้ค่ะ
เม็ดอะไรนะ
ไม่เก่ากี้
เก๋ากี้ หุยหอมมากเลยอะทุกคนมันหอมเหมือนสมุนไพรอะเหมือนสมุนไพรจีนอะ
อืมหอมมากเลยอ่ะ
อืม อันนั้นหัวอันนั้นหัว หลังจากที่น้ำเดือดเสร็จปุ๊บใส่เม็ดเก๋ากี้
ต่อค่ะ
ครับผมมาหลอกมาปะเนี่ย
ป้าเชื่อเหรอ
อันนี้หลอกปะเหรอ
นี่คือพุทราจีนไง
อ๋อมันเป็นพุทราชีนแต่เมื่อกี้หลอกมันเม็ดเก๋ากี้
มีเกากี้สีส้มๆเนี่ยค่ะ
หลอกปะเนี่ยดีๆระหว่างทำอาหารอยู่ทุกคนเด็กๆมานั่งทำอะไรคะ นี่มีโดรนด้วยพ่อหวาจ๋ายคุณปูบินโดรนแล้วครับไปแล้วครับเดี๋ยวขึ้นภาพโดรนให้ดูครับมา
I'm feeling kinda sexy, people like me this way. No, I don't care for superficial, but I do it for play. Yeah, I'ma spend my time on grinding till the day that I'm dead. You wanna know? I'm gonna show ya. Yeah, one, two, three, come party with me. Gotta go all night.
ซุปหม่าล่าที่เขาเปิดขายกันน่าจะทำแบบนี้อ๋อ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่เขาก็น่าจะมีสูตรของเขาทุกคนแต่ว่าอันเนี้ยเราแบบ
พริกแกง
อ่า เราคิดว่าแบบเอาหลายๆแบรนด์มาผสมกันแล้วมันจะอร่อย
อ่าคิดเองเออเองนะฮะจะอร่อยไม่อร่อยไม่รู้ครับเดี๋ยวให้ครอบครัววาใจพิสูจน์วันนี้
ใช่ค่ะ ต้องค่ะ คุณฝนไม่อร่อยก็ต้องบอกว่า
ได้ยินนะครับอร่อยนะครับ <laughs> มีบังคับด้วยอ่ะอันนี้เป็นหม่าล่าแบบเข้มข้นนี่หูมันเข้มข้นมากเลยอะฟองขึ้นแล้วอะ
อุ้ย
เอาละหนึ่งถุงใส่หม่าล่ายี่ห้อหนึ่งลงไปเสร็จปุ๊บใส่อีกยี่ห้อหนึ่งครับไปครับนี่
อืม ใช่ค่ะ
แบบเข้มข้นเข้มข้นโอ้โหอันนี้เป็นก้อนเลยนั่นน่ะ
ใช่
ขวดหนึ่งใช้ให้หมดครับมีทั้งซุปกระดูกหมู ซุปหม่าล่าหลังจากใส่สองซุปเสร็จปุ๊บใส่อะไรต่อครับ
เม็ดหม่าล่าค่ะ
อันนี้แหละที่ทำให้ชาลิ้นสุดๆครับเม็ดหม่าล่านะมีหลายคอมเมนต์ถามว่าซื้อที่ไหนเม็ดหม่าล่าสั่งซื้อได้ที่
ต้อง ไลน์แอดตัวเฮียค่ะ
หมาจะขายทุกอย่างไม่ได้นะฮะแล้วก็ตามด้วย พริกแห้งโอ้โห เผ็ดไหมเนี่ยวันนี้
เสร็จแล้วค่ะ
พอแล้วพอแล้วใส่เยอะไปแล้วพริกแห้งอ่ะ
ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยไปจัดจานกันค่ะ
There is only one of you, only one of me. There's a million of those who won't let us be. But they're not gonna, not gonna see me bleed. 'Cause baby, I got you, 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 you. I've been beaten to the ground, dragged across the dirt. I've been scared to live 'cause some people never learn. But they're not gonna, not gonna watch me burn. 'Cause baby, I got you, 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 you. Here's to new beginnings and a better life. Here's to dancing underneath the disco lights. They can try, but
มาแล้วจ้ะโอ้โหทุกคนนอกสถานที่กว่าจะเสร็จ มันจะมีเรื่องหนึ่งคือเราลืมเอาตะเกียบมา
ถูกต้องค่ะทุกคน
แล้วสั่งเซเว่นเซเว่นบอกว่าอีกสี่สิบนาที
ใช่ค่ะ
แล้วถ้ารออีกสี่สิบนาทีนี่คือฟ้ามืดแล้วนะไม่มีแสงถ่ายแล้วนะเพราะฉะนั้นตะเกียบเราคือ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ ชาบูแบบสับแบบใหม่ค่ะ
<laughs> ดูชาบูเราต้องใช้ขี้แบบนี้โอ้โหแล้วอีกอันหนึ่งอะคะอันเหล็กใช้เหล็กอันนั้นได้
ไม่มีแล้วค่ะ ไม่ได้
ใช้ได้เชื่อป้า
อันเรียกได้
เชื่อป้า เดี๋ยวดูว่าเราพลิกแพลงยังไงไม่ใช้ตะเกียบต้องใช้อันนี้แทนนะฮะ
พาเรียกคุณปู่มา
วันนี้เป็นครั้งแรกทุกคนกินกับครอบครัวหว่าใจ
ใช่ค่ะ
นะครับครั้งแรกเลยเดี๋ยวนี่เดี๋ยวมาละเดี๋ยวขอลองก่อนโอ้ทุกคนดูเนื้อแล้วดิ
ป๊าเอาหมูลงตรงนี้ให้หน่อยได้ไหมคะอยากกิน
ได้เอาหมูลงเลยนะทุกคนดูดิทำมาสวยมากเลยอ่ะอันนี้ขอชมเลยนะ แต่เราต้องทำลายมันแล้วนะนี่
ไม่เอาสามตรงนู้นไม่เอาสามชั้น
ไม่เอาสามชั้นเอาไหนคะสันคอ
ใช่ค่ะ อ่าถูกต้อง
เอาละโอ้โห ทำลายแล้วนะ นี่ โอ้โหนี่คือตะเกียบของเราฮะลงไปจ้า
คุณปู่มาเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
คุณปู่ครับมั่วๆไปเลยครับ <laughs> คุณปู่ยืนรออยู่นี่เลยครับนี่พ่อของหว่าจ๋ายชื่อคุณปู่
ดีครับ
อันนี้น้ำจิ้มค่ะอันนี้ไม่เผ็ดอันนี้เผ็ดนะคะ
ครับผม
ขอโทษค่ะ
ขอบคุณครับน่ากินไหมคุณปู่
น่ากินมากๆครับ
มีหลายคนถามว่าอะไรบ้างบอกว่าคุณปู่คือใครทำไมต้องชื่อปู่
อ่ะ
<laughs> คุณปู่ลองบอกเพื่อนหน่อยเขาถามเยอะมากเลยว่าทำไมต้องชื่อปู่ครับเขาตั้ง
คุณแม่ตั้งให้ครับ
อ๋อแม่หมายถึงว่าตั้งเป็นชื่ออะไรเป็นภาษาจีน
ใช่เป็นภาษาจีน ใช่ปู่มาจากฟู่ครับคล้ายๆฟู่ใช่ที่แปลว่ารวยครับ
ฟู่ อ๋อเหมือนฟู่ฟู่ที่เป็นชาบูป่ะครับชาบูฟู่ฟู่
ใช่ ไม่น่าใช่
ชาบูชาบูรวยๆคุณปู่ครับลองกินครับแล้วจะบอกว่าไอ้หม้อเนี้ยหม้อมังกรเนี้ยไม่ใช่ของเฮียนะของคุณปู่นะเขาซื้อมารอเพื่อจะกินกับเราเลยนะโอ้โหแล้วซื้อมาประมาณกี่เดือนแล้ววันนี้
ได้เลยครับ ใช่เลย ครึ่งปีครับ
ครึ่งปีรอกินโอ้โห
น่าจะครึ่งปี
สั่งมาเท่าไหร่วันนี้
น่าจะสองพันกว่าบาทครับ
สองพันกว่าบาททุกคนดูหม้อหม้อสวยมากดูหม้อมังกรนะทุกคนดูอือหือคุณปู่เราจุ่มนะครับ
ใช่ครับ เนี่ยมันมันจะจะร้อนแค่ตรงกลาง
ได้ครับตอนนี้ตรงกลางคือเดือดมากแล้วนี่ฮะแม่หวาจ๋ายคุณฝน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่วันนี้อยู่กันครบเลยครั้งแรกของช่องเราที่มาครบขนาดนี้คุณฝนเคยมาแล้วในคลิปปูไข่ดอง
อือฮึ
นะอ้าวนี่คุณปู่หยิบเลยนะครับดูตะเกียบดูอนาถตัวเองมาก <laughs> พกมาทุกอย่างแต่ลืมตะเกียบ
ใช่
ผมมาข้างนอกไม่
สุดยอดข้างนอกมันร้อนไหมอ่ะคุณปู่
จริงๆมันเป็นแผนมาบาลุ
อุ้ย
มาบาลุ
อุ้ย
อุ้ยพี่
อุ้ย อุ้ยแล้วไปจับอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะทำไมมาไม่เตือนอ่ะแล้วไปจับอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะทำไมมาไม่เตือนอ่ะ
มันไม่น่าจับได้นะ
คุณปู่ก็ให้จับ โอ้โหเช็คเช็คครับอันนี้เช็คเลยครับ
เช็คดูว่าร้อนจริงหรือเปล่า น่าน่าจะร้อนจริง
อืมอันนี้คือหม้อนี้ใช้ครั้งแรกเลยไหมครับ
ใช่
ครับผม
ครั้งแรกเลยทุกคนที่ใช้เราก็เลยต้องเรียนรู้ไปด้วยกัน
เดือดมาก
ค่ะ
และนี่คือน้ำจิ้มของเราอันนี้เป็นน้ำจิ้มอะไรครับ
ใช่ค่ะ น้ำจิ้มงาค่ะ
อ่ะแบ่งออกมาแบบนี้เสร็จแล้วก็ผสมกับ
แล้วผสมกับ น้ำจิ้มสุกี้ค่ะ
อ่าข้างนอกนะทุกคนต้องแบบว่าควิกๆนะขอเยอะๆได้ไหมคะนี้
ใช่ หมดขวดเลยไหมคะ
มาม้านี่ฮะทุกคนน้ำจิ้มของเราวันนี้
ผมมาลืมบอกไปว่าต้องเอาไอ้เนี้ยเข้าข้างใน
ต้องเอาเอามาล่าเข้าข้าง
ต้องอะไรนะคะ
ใช่
ในและ
ไอ
แล้วข้างใน
ไม่เป็นไรคุณปู่เดี๋ยวผมกินดู
อันนี้ได้เหมือนกัน
อ่ะ
ฝนว่าเดี๋ยวมันน่าจะร้อน
ได้เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว
เฮ้ยได้
แป๊บนึงใช่
จริงเหรอคะ
เริ่มได้แล้วเอาต้องเขี่ย
ค่ะ
เฮ้ยได้
ข้างล่างขึ้นมาหน่อยต้องเขี่ยข้างล่างมาหน่อย
อ่า
เฮ้ย
เริ่มได้แล้วได้
อ่า
ตอนนี้ปัญหาคือเราเห็นตรงกลางมันร้อนแต่ตรงนี้เราไม่รู้ว่ามันร้อนไม่ร้อนแต่พอจุ่มลงไปปุ๊บขึ้นมาได้
อ่า เนื้อหมก
ได้แล้วได้แล้ว
อ่าเนื้อหมก
อ่ะให้คุณฝนกินเนื้อหมก
เดี๋ยวมา
คุณฝนตรงกลางนี่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
โอเค
อ่ามาม่ากินได้แล้วค่ะแต่ตะเกียบปัญหาคือตอนนี้เรามีอยู่แค่อุ้ยคุณคุณปู่ได้แล้ว
อุ้ยได้แล้ว
ให้คุณปู่ก่อนค่ะ
นี่แหละ
ได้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 
คุณปู่คือแขกให้คุณปู่ค่ะ
คุณปู่คือแขกแล้วป้าคือบัง
คุณปู่คือแขกแล้วป๊าคือบัง
แขกกับบังคุณปู่ครับ
โอเค
อ่ะมา
ครับ
นี่ ตอนนี้เราคือรู้ชื่อของความหมายของคำว่าปู่แล้วนะทุกคนนะเพื่อนๆถามเยอะมากว่าปู่ทำไมต้องเรียกปู่
เนี่ยความสงสัยค่ะ
เป็นเป็นคำถามที่คนอยากรู้ขนาดนั้นเลยครับ
ใช่ครับวาจ่ายมาจากอะไรครับ
สามารถทำได้ทุกคนนะคะ
ปัจจัยมาจากในเน็ตครับ
วา ในเน็ตคุณปู่นี่คือค้นหาแต่เน็ตอย่างเดียวเลยนะคุณปู่นี่คือค้นหาแต่เน็ตอย่างเดียวเลยนะ
คือจริงๆแล้วอะค่ะ
ผลหาชื่อก่อนที่จะคลอดนานมากพอเราท้องแล้วก็แบบหาหาหาจนวันจะคลอดอะค่ะ
ครับ อ่า ครับผม
พี่บอกว่าชื่อหวาใจ
โอเคไปข้อเราก็ชื่อหวาใจ
คือวันนั้นก็บอกเลยว่าจ่าย
วันนั้นเลย
ใช่ค่ะหวาใจ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
นี่มาแล้ว แล้วบีบีอ่ะโอ้ยบีบีไม่ยอมบีบีไม่ยอมบีบีมาแล้วบีบีอยู่ไหนขอเสียงหน่อยค่ะ
โอ้โห
เน่เอ
มากันครบเลย
ออ่ะโอเคสวัสดีทุกคนก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีก่อน
อ้าวแล้วหนูจะนั่งตรงไหนอ่ะ
ที่นั่งของหนูกับบีบีคือนั่งตรงนู้นเลยค่ะ
เราไปนั่งเล่นกันก่อนค่ะ
นี่โอ้โหทุกคนดูเนื้อดิ อันนี้คือวากิวแบบพรีเมียมเลยครับจุ่มไปฮะ
กินหม่าล่าแบบช้อนส้อมรู้สึก
กินหมาล่าดู
รู้สึกไง
รู้สึกแบบว่าเป็นผู้ดีเป็นผู้ดี
ดูได้ขี้ ลืมตะเกียบโอ้โห
ไม่ต้องมุมมามแบบ
อ่าไปแล้วคุณปู่ไม่มันได้มันได้มันได้มันร้อนฮะนี่สุกได้ไหมคุณปู่ เอาตรงๆเลยไม่ดีจะได้คว่ำหม้อเลยครับไม่ดีจะได้คว่ำหม้อเลยครับ
อร่อยมากครับ
ได้นะเอาละมาม่าได้ นี่
ได้ได้
อ่ามาจุ่มนี่ครับโห ผัดกันเลยอุ้ยคุณปู่
แซ่บมาก
อ่ะใครจะคีบคีบอันนี้เลยนะครับ
ถึงถึงใจมาก
มันรสชาติเป็นไงคุณปู่
รสชาติมัน
คุณปู่นี่คือนักกินนะเขากินไปทั่วเลยนะแสบร้อน
แสบร้อนแสบร้อน แสบร้อนมาก
มาจ้ะ อืม
โปรดได้เลยนะคะ ดีมากเนื้อนุ่มมาก
เนื้อดีมาก
จริงเหรอคะ
คุณปู่ถือว่าไม่มีกล้องแล้วกัน
ใช่
กินเต็มที่เลยครับ
กินผัก
หูเนื้อหอมมากเลยคุณปู่
มันเผ็ดนะลูก
โหทุกคนอร่อยมากอ่ะเนื้อดีมากอ่ะ
เดี๋ยวข้าวหนูมาโอเคไหม เดี๋ยวข้าวหนูมาโอเคไหมคะ
เอาละครับอ่ะ นี่ฮะสามชั้นตอนนี้เดี๋ยวขอกินกันก่อนนะทุกคนหิวมากครับยังไม่ได้กินอะไรกันเลยฮะ
ได้ค่ะเดี๋ยวคุณแม่พาไปนะ
มา
พี่บุ๊คขอ
แป๊บเดียวลูก
ขอทิชชู่หน่อยครับ
ได้ค่ะแป๊บเดียวเดี๋ยวพาไปว่ายน้ำ
สวัสดีค่ะ
บรรยากาศเรียวๆเรียวมากอะตอนนี้คือเรียวมากบรรยากาศข้างหน้าคือตอนนี้คือแบบเป็นสระว่ายน้ำนะทุกคนโอ้โห
เรียวแค่ไหนคะ ชิลมาก
ชิลมากครับความหมายของภาษาไทยแปลว่าอะไรครับหัวใจ
แปลว่าน่ารักครับ
อ้าวแสดงว่าน้อง
อืมทุกคนคะ
น้องน่ารักเอ
ใช่
อ
เยอะมากขอโทษนะคะ
อย่าถามว่าเป็นภาษาอะไร
อิ่มก่อนตะเกียบไป
ไม่รู้ว่าจีนจีนอะไรก็ไม่รู้
อ๋อแต่เป็นภาษาจีนใช่ไหมฮะแต่ไม่รู้ว่าจีนอะไร
น่าจะจีนแน่ๆครับแต่ไม่รู้ว่าจีนโซนไหนแต่ไม่รู้ว่าจีนโซนไหน
อ๋อ
อืม
แล้วบีบีอ่ะชื่อมาจากอะไรภาษาอะไร
บุ๊กกับบาสค่ะ
แค่นั้นเอง
ถูกต้องค่ะ
บีบี <laughs> บุ๊กกบาสไปฮะ อือ
อร่อยมาก เรามีผักนะคะ
ไม่
เออใช่ใช่ผักเรามี
ไม่ใช่จะบอกว่าอร่อยกว่าทำกินที่บ้านดิ เฮ้ย มา
จ้า
เกรงใจเขาหน่อยเกรงใจเขาหน่อย ผมว่าอร่อยกว่าทำกินที่บ้านอีกครับ
จริงเหรอคะอร่อยนะ
จริงๆตอนอยู่บ้านมันรู้สึกแบบมันเหนื่อยกว่านี้นะแต่มานี่คือแบบของไม่พร้อมโอ้
อร่อยครับ อืม
ใช่
โห มาจ่ายจุ๊บด้วย
เมื่อกี้นั่งรถมาทุกคนมาใจบอกว่าสลับพ่อแม่กันได้ไหมสลับพ่อแม่กันได้ไหม
สลับพ่อแม่กันได้ไหม
ว่าใจแบบชอบพี่บาสมาก
อืมบีบีก็ชอบคุณปู่ครับ
ใช่แปลกมาก
มากๆทุกคน
สุดๆเลยอ่ะ
เดินจับมือคุณปู่อยู่นั่นแหละค่ะ
คุณปู่บอกว่าคุณปู่ไม่เคยเล่นกับเด็กเลย
ไม่เคยครับ
ลูกตัวเองก็ยังแบบว่า
ไม่รู้จะเล่นไง
บีบีห้ามเดินมาตรงนี้ลูก
คุณปู่เป็นคนที่แบบเล่นกับเด็กไม่เป็นนะทุกคน
ใช่
แต่พอเจอบีบีแล้วเป็นไง
อยากเล่นไม่เป็นอยากเล่นไม่เป็น
ก็ยังเล่นไม่เป็นแต่บีบีชอบมากทุกคน
แต่ว่าคือพยายามเล่นนะคะ
อืม
แต่ก็แบบได้บรรยากาศแบบแข็งๆนะ
ใช่แข็งๆหน่อย
พยายามนะครับได้แค่นี้พยายามนะครับได้แค่นี้หมดก่อน
คนดูเนื้อดิ
เนาะ
โหคุณปู่ครับมาครับ
เล่นเล่นกับบีบีก่อน
นี่นะคุณปู่เนื้อครับ
โอ้โห
ผมผมผมเกรงใจมากเลยคือไม่มีตะเกียบเนี่ยแล้วดูสภาพแต่ละคน โหคุณปู่เอาเลยครับนี่ครับ
ประสบการณ์ใหม่ค่ะ
เต็มที่เลยครับ
นี่ครั้งแรกเลยใช่ชาบูหม่าล่าช้อนส้อม
กินหม่าล่ากับช้อนส้อม
ไม่มีใครเขาทำกันเลยไม่มีใครเขาทำกันเลย
ไม่มีครับเนี่ยคลิปแรกในประเทศไทยชาบูหม่าล่าช้อนส้อมแต่ผมชอบหม้อคุณปู่มากเลยทุกคนหม้อคือสวยมากมันให้ความแบบสู่ต้าเสียนนะคนจีนน่ะ
แปลว่าอะไรคะสุด
สู่ต้าเสียนสู่แปลว่าการสู่ขอ
แปลว่าการโลก
ต้าแปลว่ากีตาร์เสียนแปลว่าคล้ายๆเสียม
รวมกันเป็น
รวมกันเป็นไปสู่ขอ
เสียม
กีตาร์มาให้เสียม
โอ้โห
โอ้โหคุณฝนครับเนื้อครับนี่ครับ
อืมเต็มเลยค่ะพี่บาส
มาคุณปู่ก่อนดีกว่าอ่
อ้าว
คนว่าอิ่มก่อนตะเกียบมาค่ะ
า เพราะว่าตะเกียบอะเพราะว่าตะเกียบมันไม่มีโอ้ยมันก็อย่างนี้มันก็ดีนะมันอบอุ่นทุกคน
ป้าถ้าเราเกิดแบบเราถ่ายคลิปเสร็จแล้วเขาเพิ่งมาส่งเหรอคะ
เอาตอนเนี้ยเอาง่ายๆนะเราสั่งตะเกียบไปแล้วที่เซเว่นแล้วเขาบอกว่าอีกประมาณสี่สิบนาทีมาส่งถ้ากินเสร็จแล้วตะเกียบมาเราจะเอาตะเกียบนั้นไป
อือหือ กลับบ้านค่ะกลับบ้านค่ะ
กลับบ้าน
เอาสันคอลงตรงกลาง
ได้ครับสันคอเนาะอย่างนี้เลยเนาะลงเลยจ้าโอ้โหทุกคนเฮ้ยจะหมดแล้วว่ะขายดีมากหม้ออย่างนี้ขายเท่าไหร่
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
คุณปู่กินไหมอย่างนี้ร้อยเก้าเก้า
กินทุกวันเลยครับ
กินทุก กินทุกวันเพื่อนๆชอบคอมเมนต์กันมาฮะคุณปู่บอกว่าที่เราเปลี่ยนเบอร์กันอะ
อ๋อ
แล้วแบบว่าดีขึ้นดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ว่าด้วยเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์
อ่าซื้อเบอร์ที่ไหนจะบอกว่านี่เลยครับพ่อวาจ่าย
อือหือ
ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องเบอร์อยู่เว็บอะไรฮะนี้
เบอร์ครับ ดอท คอม ครับ
เบอร์ขับ ดอท คอม เดี๋ยวขึ้นให้ครับนี่ฮะใครอยากได้เบอร์สวยๆเบอร์แบบว่า
ใช่
เบอร์มงคล
เบอร์คน
มงคล
ใช่ค่ะ
เบอร์พรีเมียม
เบอร์พรีเมียมเข้าไปอ่าเบอร์ตองเข้าไปในนี้ได้เลยนะฮะเข้าไปปุ๊บบอกว่ามาจากเฮียลดทันที
อ่า เบอร์ตองอืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ลดทันที แปดสิบเปอร์เซ็นต์
รถเยอะมาก
ลดเยอะเกินไปเจ๊งครับลดเยอะเกินไปเจ๊งครับลองเข้าไปดูไม่ได้มันลดเยอะไปไงล่าสุดบิวซื้อทะเบียนรถคันใหม่
ใช่ครับ จัดไปแล้วครับ
ใครดูคลิปรถหรือยัง
อือหือ
ปอร์เช่ของบิวและทะเบียนใหม่ของบิวก็คือซื้อจากคุณปู่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับในราคา
พูดได้เลยนะ
สามพัน บาท
ไม่ใช่
ถูกไปจะบอกว่าบิวซื้อที่นี่นะทุกคนยังไงก็อยากได้ทะเบียนสวยๆแล้วก็เบอร์สวยๆเบอร์มงคลลองเข้าไปที่เนี่ยฮะเบอร์ขับนะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ใช่
เว็บไซต์นี้เลยทุกคนเข้าไปเลยครับมากินกันต่อฮะ ปู่ไหวไหมตอนนี้
ไหว
มาไว้เหยียบมือให้คุณปู่หน่อยเหรอคุณปู่ไม่ถนัดหรือเปล่า
โอ้สบายถนัดถนัดครับ
อ๋อ
เฮ้ยจะบอกว่าเนื้อนี่อร่อยมากเลยอ่ะ
คุณปู่เลือกให้นะคะ
คุณปู่คนเลือกครับเนี่ย
ไม่มาเป็นคนถามเขาว่าแบบต้องเอาส่วนไหนดีคะอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
เอาส่วนเอาส่วนที่ผมชอบ
ส่วน
อร่อยใช่
ส่วนที่คุณปู่ไม่ชอบคือเสือร้องไห้
เสือร้องไห้
ใบพายอ่าเพราะว่ามันจะค่อนข้างเหนียวแต่อันนี้คือสันแหลมกับสันคอป่ะ
ใบพาย เหนียวครับ
ใช่ค่ะ
สันคอของเนื้อทุกคนดูดิโอ้โห
อร่อยมาก
ยั่วๆเลยวันนี้ อือหือ อันนี้อร่อยจริง อร่อยมาก
เข้มข้นกว่าที่ร้านอีก
อืม
ใช่ อร่อยมาก
เข้มข้นมาก
ดีใจ
เพราะฉะนั้นเราจะเปิดร้านหม่าล่าในหมู่บ้าน
โหลูกค้าเยอะแน่เลย
ร้อยเก้าเก้าเจ๊งเจ๊ง
โอ้
มื้อนี้ลงทุนไปสามพัน สามพันกว่าบาทจะบอกว่าบ้านเราสองครอบครัวนะทุกคนมีอะไรคล้ายกันเยอะมาก
อืมมากอืม
เยอะจริงๆอย่างคุณปู่เงี้ยอายุเท่าเราเลยนะเกิดปีเดียวกันด้วย
อืม
ใช่ครับ
นะปีเสือหมดเลยเนี่ยสามเสือนั่งอยู่เนี่ยทุกคนแล้วก็หวาจ่ายก็เกิดเดือนเดียวกับบีบี
อืม
ห่างกันสี่วัน
อืม
คุยกันในรถแบบว่าเรื่องบังเอิญแบบเยอะมากพอพี่บาสเล่าพี่ปู่แบบอุ้ยเหมือนกันเลยพอพี่ปู่เล่าแบบเหมือนกันเลย
ใช่ ใช่ประวัติประวัติของเฮียคือแบบทำงานอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเป็นทำงานในโรงงานมาก่อนเป็นคนบางบอนเหมือนกันด้วย
เป็นคนบางบอนเหมือนกันไหมคะ
ใช่เป๊ะเลยทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยฮะ
แล้วฝนกับพี่ปูก็เป็นคนเหนือเหมือนกันนะคะ
ใช่โอ้โห
หลุดมาเจอได้ไงไม่รู้
โอ้โหอะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้น
มันไม่น่าจะบังเอิญขนาดนั้นนะแต่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันไม่เคยเจอกันเลยนะ
ใช่
จริง
จริงๆจนเพิ่งมารู้ว่าลูกเราเรียนด้วยกัน
ใช่
ค่ะ
ไม่ค่ะแต่ก่อนไม่มีลูกฝนไม่ออกไปเจอใครเลยค่ะพี่ปูก็ไม่สุงสิงกับใครไม่คุยกับใคร
อยู่ เอาเหรอ
อยู่กันแค่แบบบ้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนนั่งกินที่ร้านน่ะคุณปู่
จริงๆแล้ว
อลังการจริงๆ
อร่อยกว่าที่ร้านอีก
ใช่ปกติฝนไปกินหม่าล่าบ่อย
เอาจริงเอาจริงๆคุณปู่
ใช่
มาก
ไม่ได้เยือนยอใช่ไหม
ไม่ยอ
จริง
อร่อยกว่าที่ร้านอีก
อุ้ย
พี่ปูว่าน้ำซุปไม่ข้นเหรอคะฝนว่าแบบก็เข้มข้นนะ
คือบุ๊กเป็นคนที่ทำอะไรแล้วแบบเขาจะแบบไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับจะทำออกมาแล้ว
ใช่ เพราะว่าบุ๊กก็ทำกับข้าวไม่เป็นไงคะบุ๊กก็เลยไม่ค่อยกล้า
อ่า
อ๋อใช่ใช่
ทำให้คนอื่นกินอะไรอย่างเงี้ย
ครั้งที่แล้วที่ฝนไปกินมาม่า
ยำมาม่า
ยำมาม่าดิบพี่บุ๊กก็จะแบบเค็มไปไหมคะ
อือหือ ใช
อะไรอย่างเงี้ยผมก็อร่อยแล้วค่ะพี่บุ๊กก็จะแบบเค็มไปไหมคะกุ้งเป็นยังไงบ้างคะพี่บุ๊กก็จะแบบถามตลอดใช่
่ ใช่เขาต้องคอยถามครับ แต่ถ้าปุ๊บอร่อยปุ๊บนะเขาจะแบบเนี่ยใจฟูแล้ว
อืม
จริงค่ะ
อร่อยครับอร่อย
อันเนี้ยแต่ว่าอันเนี้ยค่ะไม่สุกจริงค่ะอันนี้คือเนื้อดิบเลย
เนื้อกินแบบว่ามีเดียม
อ่ะให้คุณปู่ดู
คุณปู่
มันต้องชมพูชมพูนิดๆนี
เอ อคนกินเนื้อ
อยู่ข้าง
่
โอ้เนี่ยได้พวกแล้ว
เดียวกันอยู่ข้างเดียวกัน
เนื้อมันต้องชมพูชมพูใช่ไหมฮะอ่า
แต่มันต้องชมพูแบบทั่วถึงนะ
อันนี้ชมพูแบบแพทเลยอะ
เหมือนเมื่อวานผมก็ไปกินเนื้อมาเหมือนกันค่ะร้านเนื้อ
อืม
ฝนนั้นลวกอยากลวกให้มันสุก
อืม
ก็ลวกไปพี่ปูก็แบบพอแล้วพอแล้วเขาอยากให้กินแบบ
ต้องผ่านน้ำร้อนเฉย
ใช่อยากให้กินแค่แบบลวกๆอย่างเงี้ยค่ะให้เนื้อมันยังเป็นสีชมพูอยู่อะไรเงี้ย
ๆอ๋อ อืม
เนื้อมันจะเหนียวจะเสียรสชาติ
ไม่ทะเลาะกันคุณปู่ไม่ทะเลาะกันคุณปู่ ล้อเล่นล้อเล่น แล้วสรุปเป็นไงฮะแกว่งไปแกว่งมา
เนื้อหายเนื้อหาย
ใช่
จริงเหรอคะ
จริงไหมครับ
มันแบบว่าเนื้อมันละลายมัน
โอ้โห
อยู่ในหม้อ
เอาแล้วเนี่ยนี่สุกคือของแท้เลยครับ
อ๋ออันนี้สุกมาก
คุณปู่ครับคีบได้เลยนะอ่าคือบ้านเราก็กินข้าวกันบ่อยนะทุกคนแต่ไม่เคยทำคลิปด้วยกันเลยเนี่ยครั้งแรกเลย
ใช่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 มีแต่คนอยากเห็นเนาะแบบไปเที่ยวกับบ้านมาจ่ายในค่ะ
ย้ำอีกรอบ ตอนแรกอะเฮียกะจะไปทำคลิปหน้าบ้านคุณปู่ไปนั่งกินหน้าบ้านเลย
ดีครับ
เอาเกรงใจเขา
ผมกลาง
<laughs> มา อือหือ คือมันอร่อยจริงๆอ่ะ มาว่ามันอร่อยมากเลยอะ เนื้อมันดีด้วย
เอาจริงเรื่องความเงียบของพี่ปู่นะคะ
เออ
ตอนฝนคบกับพี่ปู่ใหม่ๆก็เป็นแบบนี้
เอาละมา
เราก็ไม่กล้าถามตอนแรกกูยังคุยกับบ้านว่าอยากทำคิว
ผมก็ไม่กล้าถามเหมือนกันว่า
แอนด์ เอ บ้านบอกไม่ได้เป็นละล่ามัน
<laughs> ผมก็จะตอนอยากอยากถามเหมือนกันว่าคบกันยังไงเพราะว่า
คุณปู่ไม่ค่อยพูด
คุณปู่เป็นคนเงียบมากใครไม่รู้จักนี่คือ
เงียบไม่พูดโทรศัพท์ก็ไม่คุยเขาบอกว่าร้อนหูร้อน
ฮะ โอ้
จริงเหรอ ไม่ชอบคุยนานๆร้อนปวดหัว
คุณปู่เป็นคนที่แบบ
จริงเหรอใช่
มีเสน่ห์ในแบบของเขาอ่ะ
ใช่แต่ว่าคุยกันแรกๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โทรก็ไม่ค่อยโทรเจอกันก็ไม่คุยไม่ค่อยคุยนั่งนิ่งไปพัทยา
หมายถึงว่า ตอนเจอครั้งแรกก็ไม่คุย
ตอนนั้นไม่แน่ใจอาจจะยังไม่ได้คบกันนะแต่แบบเป็นคนที่แปลกมากเงียบไม่พูดนั่งนั่งรถจากกรุงเทพมาพัทยาค่ะ
อ่า feel เหมือนที่ผมเจอคุณปู่ครั้งแรกเลย
เงียบ ใช่จนแบบฝนต้องปรึกษากับเพื่อนอะ
โอ้
เพื่อนพี่ปู่เขาจะมีเพื่อนสนิทคนนึงค่ะ
เอาละขอให้คลิปนี้เพื่อนคุณปู่ดูเยอะๆชอบเลยเนี่ย
เป็น <laughs> ใช่ แต่ก่อนอะเขาจะมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งค่ะชื่อพี่กบ
ครับ
เขาจะแบบว่าไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเวลาเพื่อนๆฝนเขาสงสัยว่าแบบเขาแบบเอ๊ะเขาใช่ผู้ชายกันหรือเปล่า
เป็นเกย์หรือเปล่าเออเอาแล้ว
ใช่ เพราะว่าแบบ เขาอยู่กับเพื่อนแล้วเขาเป็นตัวของตัวเองมาเขาแบบคุยเหมือนกับอยู่กับพี่ปุ๊บพี่ฟ้าเวลาสนิทแล้วเนี่ยค่ะแต่อยู่กับฝนอาจจะแบบช่วงนั้นอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักกันไงจะนิ่งจะเงียบจนเพื่อนฝนแบบเอ๊ะหรือเขาแบบคบฝนเพื่อบังหน้าหรือเปล่า
อ่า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  อ่า เออ โอ้ยคิดอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
เวลาไปเล่นแบบไปสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะกับเพื่อนฝนพี่ปู่ก็ไม่ค่อยคุยค่ะแต่เขาก็จะอยู่กับพี่กบเนี่ยค่ะ
ไม่ถึง ครับผม อ่า
อ่า
จะแบบ ซบกันนู่นนั่นนี่
ซบด้วยเหรอคะ
ซบค่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
ผู้
ใช่
ผู้ชายซบกัน
ถ้าพี่กบมาเห็น
ตายแล้วทุกคนผู้ชายซบกัน
ถ้าพี่กบมาเห็นพี่เขาก็จะแบบกอดพี่ปูอย่างเงี้ยจนเพื่อนผมแบบ
เฮ้ย หรือว่าตอนนี้ก็ยัง
ป้า ไม่แต่ต่างเขาก็แบบต่างมีแฟนแล้วอย่างเงี้ย
อ๋อแบบผู้ชายเล่นกันผู้ชายเล่นกัน
ใช่เล่นกัน
อืม
แต่ฝนก็ต้องใช้ความเข้าใจอย่างมาก
ตกลงใครจีบใครก่อนครับเนี่ย
ผมจีบครับ
โอ้โห นี่ยอมรับแบบมันแมนเลยจีบครับแต่ไม่คุยยอมรับแบบมันแมนเลยจีบครับแต่ไม่คุย แต่ไม่คุยกับเขา
ใช่
เมื่อกี้เล่าเลยไปซื้อน้ำที่ส่วนกลางที่เนี่ยทุกคนผมเห็นคุณปู่อะถามสินค้าอย่างหนึ่งแล้วเขาก็บอกว่ามันแพงนะอะไรมันอย่างนี้นะแล้วคุณปู่บอกไม่เอาแต่พนักงานอะก็หันไปไปคุยกันอยู่นั่นแหละ ไปคุยอยู่นั่นแหละอะไรเงี้ยถ้าเป็นผมอะผมก็จะปล่อยให้เขาคุยกันไปแล้วแต่มึงจะคุยก็คุยกันไปดิเออกูไม่เอาอะไรเงี้ยรู้ว่าคุณปู่ทำไงคุณปู่อย่างงี้ตอนแรกอ๋อไม่เป็นไรครับไม่เอาแล้วครับพนักงานก็เฮ้ยเนี่ยเอาว่ามันตรงเซเว่นตรงนั้นมีเหมือนเหมือนปรึกษาให้คุณปู่อยู่อ๋อไม่เอาแล้วครับ
อ๋อ
ไม่เป็นไรครับผมผมไม่เอาแล้ว <laughs> ไปยืนเอา ทำไม่ได้หน้าคุณปู่โหดมากจริงๆพนักงานเงียบก็ เอาแล้วไปดีกว่ากูไปดีกว่ากู จริงๆคุณปู่แบบ
ไม่ไม่ได้หวังร้ายกับใครไม่ได้แบบว่า
เขาไม่คิดอะไรเลย จริงๆเขา
เป็นคนสงสารคนด้วยซ้ำค่ะเป็นคนเห็นใจคน
อืม ไม่ผมผมคุยกับคนปู่เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนตรงๆเลยมีอะไรเขาก็พูดตรงๆเลย
ใช่ค่ะ ตรงๆเลยค่ะตรง
อย่างเมื่อกี้ตรงตรงๆเลยว่ากูไม่เอามึงจะปรึกษากันทำไม เนี่ยมาดูดูภาพนะอ๋อไม่เป็นไรครับไม่เอาครับครั้งแรกยังเปลืออ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่เป็นไรครับ ไปหยิบน้ำเงี้ย ไปคิดตังค์คุณปู่ เราเข้าใจไง
ใช่ใช่
ว่าเขาไม่มีอะไรเขาไม่มีอะไรเขาตรงๆว่าเขาไม่เอา
ใช่ ใช่ค่ะแต่
เออไม่ต้องถามกันแล้วไม่ต้องมาถามเพื่อผมหรอกผมไม่เอาแล้ว
ใช่ ใช่
คุณไม่ต้องเสียเวลาเพื่อผม
ใช่แต่คือพี่บุ๋เขาจะไม่ใช่คนอธิบายยาวๆแบบมี
จริงเขาเป็นคนไม่อธิบายเลยเขาแบบก็อย่างเงี้ย
ใช่
ก็คือไม่เอา
จบนะ เออกูไม่เอา
ใช่ถูกต้อง
ไม่ต้องปรึกษากันได้ไหม
ใช่
นิสัยคนไม่เหมือนกันทุกคนถ้าเป็นผมอะก็ก็แล้วแต่นะคุยก็คุยไปสรุปแล้วกูก็ไม่เอาแต่นี่คือจะให้เขาหยุดให้ได้เลยอย่ามาเถียงเพื่อกู
ใช่ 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 คือเขาเป็นคนอย่างนี้จริงๆคือ
ดีนะเป็นคนตรงๆคือคุยคำเดียวจบ
คำเดียวแล้วรู้เรื่องเลย
บางครั้งฝนนะชอบเป็นคนคิดแทนคนอื่น
ไปสถานที่เนี่ยโอเคไหมคนนี้โอเค
มามา
ยังค่ะแป๊บนึง
ไหมคนนี้โอเคไหมอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วผมก็จะถามย้อนกลับไปถามพี่ปู่พี่ปู่โอเคไหมคะแบบมาเพื่อให้เขาแบบได้บอกว่าเขาโอเค
อ่ะ มี feedback หน่อย
ใช่เขาบอกไม่โอเคก็ไม่มาแล้วดิไม่โอเคก็ไม่มาแล้วดิ
ไม่โอเคก็ไม่มาแล้วดิ
ก็ใช่ก็ตรงตรงตรงของเขาก็ไม่โอเคกูก็ไม่มา
ใช่ ใช่แค่นั้นไม่มีคำอธิบายนอกเหนือจากนั้นว่าอ๋อพี่โอเคนะพี่ชอบออกอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
ไม่มี
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครอบครัวเราด้วยครับแล้วเร็วๆนี้คุณฝนอาจจะเปิดช่อง YouTube เนี่ยคุณฝนเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ไม่รู้จะเล่าอะไรยังไงให้ใครฟังไม่รู้จะทำยังไงให้ทุกคนตัดสินว่าเนี่ยเขาเล่าเยอะไหม
ค่ะ
เนี่ยเหมือนเขา
ใช่เขาบอกเป็นคนคุยเก่งมากทุกคน
คุยเก่งมากนะ
คุยกับบุ๊คคือแบบคุยไม่หยุดอะค่ะ
เราเรานี่เล่าอะไรครับ
เล่าเป็นไอเนี่ยครับสองแปดห้าแล้วก็มีเออเล่น <laughs> สองแปดห้าด้วยนะเบรนไม่เขาเป็นคนคุยสนุกนะคุณฝนเป็นคนคุยเก่งสนุกอะไรเงี้ยติดตาม TikTok คุณฝนได้ด้วยนะกับวาจ่ายเดี๋ยวขึ้นมาให้ครับนี่ฮะช่องทางติดตาม ไอ จี ก็มี อี พี หน้าเดี๋ยวเราไปกินที่ไหนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
คุณปู่จะไปหรือเปล่า
คุณปู่จะไปหรือเปล่าเพราะเราก็พูดซะเยอะแยะเลย <laughs> โอเคทุกคนสำหรับวันนี้
ไปนะ ไปได้เลยครับ
ครอบครัวตัวบี
ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายเดี๋ยวกินกันต่อทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ